ทริปวันที่ 3 ของการเดินทางท่องเที่ยว road trip ในจังหวัดกำแพงเพชรครั้งแรกของผม คืนนี้เราตั้งใจจะไปกางเต็นท์ camping กันที่น้ำตกคลองลาน เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเดินทางไป แต่ยังไม่ทราบเลยว่าสถานที่ตรงนั้นมันจะเหมาะกับการกางเต็นท์กับเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมสถานที่กันพร้อม ๆ กันเลยนะครับว่า ผมจะได้กางที่น้ำตกคลองลานหรือน้ำตกคลองน้ำไหล ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกหนึ่งอุทยาน คืออุทยานแห่งชาติคลองลาน น้ำตกไปทางไหน วันนี้กางเต็นท์ได้อยู่ไหมครับ
กางได้ค่ะ อันนี้มาด้วยกันกี่คนคะ
ผู้ใหญ่สอง
ผู้ใหญ่สองเด็ก
สอง
สองเนาะ
ค่ะ
เด็กน้องอายุกี่ปี
อันนี้ขวบ 8 เดือนค่ะ
ขวบ
ขวบ8 เดือนเนาะวันนี้เที่ยวฟรีไม่เสียตังค์เนาะ
โอ้ขอบคุณครับ คนเยอะไหมครับ
คนกางเต็นท์น่ะเยอะแต่คนเที่ยวยังไม่ค่อยมี
กางเต็นท์ได้หลายจุดไหมหรือว่าจุดเดียว
ได้หลายจุดเลือกเลยตรงไหนว่างกันกาง
ขอบคุณครับ วันนี้คือวันปีใหม่ เราได้เข้าฟรีครับ ไม่เก็บไม่เสียค่าบริการ เดี๋ยวผมจะถ่ายทางเข้าให้ดู ก็เป็นทางเข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียวเอง 5 กิโลเอง น้ำตกคลองลาน ถึงแล้วน้ำตกคลองลาน ไปดูกัน โอ้คือสวยมากอะ โอ้ยังมีน้ำอยู่เลยอะ ลาน น้ำลึก 1.50 เมตร ถึงแล้ว เฮ้ย ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย สวยงามมากพี่น้อง ชื่นมากเลยอ่ะ
ร้อนไหม
ล้างหน้าหน่อย น้ำเย็นมาก โหน้ำตกสวยมากอ่ะพี่น้อง จะพาไป นี่เหรอที่เรียกว่าน้ำตกคลองลาน ดู มาชาอัลลอฮ์ เป็นน้ำตกที่หล่นมาจากภูเขา มันเป็นเหมือนภาพสโลว์อ่ะ ที่จริงต้องเดินไปข้างในอ่ะขี้เกียจเดินละ ตรงนี้ก็สวย สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ไปกางเต็นท์กันที่น้ำตกคลองลานนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นมันไม่เอื้ออำนวยในการกางเต็นท์กับเราเท่าไหร่ แถมคนยังเยอะอีกต่างหาก เป้าหมายใหม่ของเราก็คือน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมจะเดินทางไปที่น้ำตกคลองน้ำไหล แต่จากการหาข้อมูลเบื้องต้น มันเป็นลานกางเต็นท์ที่เห็นวิวน้ำตกอยู่ข้างหน้าเลย Let's go to น้ำตกคลองน้ำไหล ตอนนี้เราถึงด่านเก็บค่าบริการ เขาน่าจะแค่ถามเฉยๆแหละ
อืม
ว่ามากี่คน สวัสดีครับ ผู้ใหญ่2เด็ก2ครับ
เข้าไปอีกวันนะครับ
ครับแล้วก็กางเต็นท์ได้ใช่ไหมข้างใน
ถ้ากางเต็นท์เดี๋ยวไปลงทะเบียนที่จุดคัดกรองอีกที
ครับ
ไปดูก่อนนะ
ไปไม่รู้ว่ากางได้ไม่ได้ต้องกางแล้วแหละ อุ่นน้ำเย็นก็กางมาแล้ว
แต่บอตอง จะได้มีแห้ง
อย่างน้อยก็นอนในป่าแล้ววะ มันก็มีน้ำแหละ มีน้ำ อุทยานอะไรอ่ะ อ้าว
อุทยานแห่งชาติคลองลาน
อุทยานเดียวกันเหรอ คล.2คลองน้ำไหล
คลองลานสองไง
ไปนั่นไงนั่นไง นี่ไงนั่นมา
ฮะ
กางเต็นท์แล้วเห็นน้ำนะเห็นไหม เห็นวิวน้ำตก
อ่ะ
วิว
กินกินกิน
เจอแล้วเข้าไปเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำตกไหม เรากางเต็นท์เห็นน้ำตกเลย
ไม่ใช่
เฟี้ยวสิครับ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ว้าวว้าว
ตอนเนี้ย วิ่งรถทางเดียวเลี้ยวซ้าย
นี่ดูนะ เราค่อยวนมา ตรงไหนก็ได้ นั่นน่ะน้ำตกตรงนี้เลย
เร็วเร็วเร็ว
ตรงไหนก็ได้
เฮ้ยตรงนี้ work ตรงนี้ work
ต้องนิ่มๆจ้ะ
ห้องน้ำตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวไป
นู่นขอวิวใกล้น้ำตกไปด่วน
น้ำตกนั่นแหละ
โอเค เยี่ยมดิตรงเนี้ย
โอ้ดีใจมากครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ไปเฮ้ยคนไม่เยอะแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ย market บาร์
กินปลา
นี่ไงเนี่ยมุมนี้เลย
มันจะปลาไหม
เอามุมนี้มุมไหน
มันไม่เห็นอะไรเลย
นี่น้ำตกอยู่ตรงนี้ไงไม่เห็นอะไรล่ะ
ติดน้ำหน่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อันนี้เราไปเดี๋ยว
ไม่มันจอดรถตรงนี้ได้เลย
ไป เลี้ยวขวาไปก่อนไปลงคลองเลี้ยวขวา
ตรงไปเลยไง เอาลงเอาวนหนึ่งรอบก็ได้นะ
นี่ลี่จะไปไหนล่ะเนี่ย
ตื่นเต้นไม่ไหวตื่นเต้นไม่ไหวเนี่ยมุมเนี่ย
ตื่นเต้นไม่ไหวเดี๋ยวเราไปเรียนสงกรานต์
เนี่ย อันแรกเลย มองเห็นน้ำตก
อยากเล่นน้ำ
เนี่ยเขากลับกันแล้วเนี่ยนะ
หนูเล่นน้ำแล้วอ่ะ
น้ำตกคลองน้ำไหล
หนูขอไปแตะน้ำก่อนครับ
ตรงนี้มันจะร้อนทั้งวันอ่ะ
ฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันต้องลงไปข้างล่าง
งั้นเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
อันนี้เราเปลี่ยนส่งเลยเด้
จอดรถแล้วเดินมาก่อน
เราเปลี่ยนส่งเสร็จละออกไปแล้ว
อันเนี้ย เขาสโนว์พีคอยู่ข้างล่าง เอาลองดูนะ K2 เก็บแล้วเอ้า เสียบสิครับเรียบร้อยแล้วมาเอาเลย นะ K2 เก็บแล้ว มาชาอัลลอฮ์
นี่ไงข้างหน้า
อ้าวพี่คนนี้นี่ พี่สวัสดีครับ
เฮ้ยเจอกันอีกแล้วเหรอครับ
อ้าวนี่ไงแล้วมา
เจอกันอีกแล้ว
เจอคนรู้จัก
เออ
พี่เขาจำเราได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ จำได้แหละ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
เป็นไงเมื่อคืนช่องเย็นคะน้องคนนี้ก็ชื่อ
เอาตรงนี้เลยแล้วกัน
ว่าอันนี้ตอน
นี่น้ำตกตรงนี้เลย พื้นที่ห้ามกางเต็นท์เอ้า
จะไปเล่นตรงนี้ ผมเล่นสองเต็มแล้ว
ระวังมือนะลูกนะ เขาบอกห้ามกางเต็นท์แต่ว่าเราก็กาง ตรงป้ายห้ามเขาห้ามก็คือห้ามตรงนี้แต่เรากางหลังป้ายนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมี2โซนเลย ชายหญิง แล้วก็นู่นชายหญิงมี2อันเลย สามารถเลือกเข้าได้เลยนะครับ ห้องน้ำที่ น้ำตกคลองน้ำไหลนะ ถ้าใครมากางเต็นท์ก็สะดวกมาก ชายหญิงนะครับ เต็นท์เราอยู่นู่น เป็นคลองน้ำไหลนะครับ แยกชายหญิง ห้องน้ำถือว่าดีเลย เหมือนเป็นห้องน้ำใหม่นะ เนี่ยกำลังจะอาบ น้ำแรงด้วย ขอตัวอาบน้ำก่อน จุจุ สุดเทียม
พี่เขาเลือกมุมอ่ะ ไม่มีป้ายนี้นะพี่เนาะ
ฮะ
ไม่น่ามีป้ายเนาะ
เออมันมีป้าย
พี่ผมขอใช้บรรยากาศพี่นะถ่ายรูปเล่นนั่งอย่างเงี้ยหมอกอ่ะ
ฮะ
ถ่ายรูป
อะไรนะถ่ายรูปเองเหรอ
เออถ่ายรูปกับพี่เขาก็ได้
ได้
ครับ หนึ่งสองสาม
ครับ พี่นะหนึ่งสองสาม โอเค
ครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับยินดีครับยินดี
มากครับ พี่นอนกี่คืนพี่
คืนเดียวคืนนี้กลับแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ไม่มาสุดไม่ได้ลมแรง ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะครับ จะมืดแล้ว เราก็อยู่ที่ลานกลางเต็นท์ น้ำตกคลองน้ำไหล เดี๋ยวเราก็นั่งกิน ชิลๆ วิวธรรมชาติน้ำตกตรงนี้เลย เป็นไง เคยอยากมาแบบนานมากลานนี้ เราโชคดีนะว่าเรามาหลังปีใหม่ วันนี้วันที่1 มกราก็ถือว่าวันปีใหม่อยู่นะ แต่เรามาเช้าเราก็เลยได้วิวข้างหน้า เราก็ได้วิวหน้านี้เลยนะครับ ส่วนลานก็ คนเยอะปกตินะครับ เป็นลานของอชนะ ด้านหลังก็คนเยอะนะครับ แต่ไม่เยอะมาก สองแม่ลูกก็ทำอะไรกัน อ่านหนังสืออะไรมืดๆ ชาทำอะไร
ทำน้ำหก
ชา กินชาบูกัน
ป๊าป๊านี่เรามาชาร์จแป๊บเดียวเองสัก20 นาทีก็
ไหน ได้
งั้นหนูอยู่รอตรงนี้ เอาไป
คือเป็นที่เนี่ยแบบปิดฉากการ camping road trip กำแพงเพชรได้สวยงามมาก
รถทิพย์เหรอ
เป็นลานแบบว่า
เออฮะ อะไรนะน่ากลัวเหรอ
ห้องน้ำคือสะดวกสบาย โอ้โห แต่กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ห้องน้ำสะดวกสบายทางเดิน มีไฟทางปลอดภัย ลมเย็น อากาศเย็น อยู่ตรงไหนก็ได้ยินเสียงน้ำตก ถือว่าโคตร work ไป กลับไปที่เต็นท์กัน มีวันหยุดอีก ผมจะกลับมาอีก ติดใจมาก เรากลับมาที่เต็นท์แล้วก็มานั่งกินขนมกันต่ออีกเหรอเนี่ย
ทำไม
ฮะ ชาหนาวเหรอ ลมที่นี่คือชอบอีกอะลมแรงมาก ลมแรงไม่ไหว จุดตะเกียงยากมาก คือลมไม่ต้องห่วงเลยที่นี่ ลมแรง
ห่วงห่วงห่วง
แต่มองไม่เห็นนะใน ของจริงนี่คือลมแบบลมหนาวมาตลอดเลย ข้างหน้านี้อันนี้เป็นน้ำตกนะ เราก็นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืน เหน่อก็เหน่อ นี่ครับ ถ้ามาคือต้องได้ตรงนี้นะ กลางวันโดนแดดนะ แล้วก็หลบหลังต้นไม้เอา
ตรงนี้อย่ากลาง
<laughs> ตรงนี้เท่านั้น
เนี่ยรีวิว ลานกลางติดมานี่
ไม่ได้ โห มันเป็นจุดแบบวิวอะ
แดด
เมื่อกี้กินหลังบ้าน สว่างไสวหน่อยคืนนี้ ปิดฉากการแคมปิ้ง3 วัน 4 คืน ปีใหม่นะครับ ครับเช้าวันที่ 4 ของการเดินทาง เราเก็บของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ประมาณ 8:30 เกือบ9 โมงเดี๋ยวเราก็จะไป อำลาอะไร วิวหลักล้าน ที่เราเสพมาทั้งคืน น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ ที่นี่เลย โน่นนายแบบ นางแบบเขานั่งรอเราถ่ายรูปแล้วอ่ะ ฮะ นั่งรอเลยเหรอ ถ่ายรูปก่อนเร็ว ไปล้างหน้ากับบิงก่อนปะมาน้ำมาเดินมาได้เร็วไป ล้างหน้าให้สดชื่นกัน นี่น้ำตรงนี้ตรงนี้มา นี่น้ำตกคลองน้ำไหลก็คือแบบ จะเป็นน้ำตกลงมาแล้วจะเป็นลำธารนะระวังระวัง มันจะเป็นลำธารลงมา เล่นน้ำได้ตลอดทางเลย ถึงนู่นเลย ตรงนี้ก็คือจะเล่นน้ำไปทั้งวันไม่ร้อนเลย ดูเลยน้ำใสมาก โหน้ำโคตรเย็นเลย น้ำใสมากเลยปลาเยอะ เห็นปลาไหม
เห็น แต่กล้องไม่รู้ว่าเห็น
กล้องเห็นไหม
เห็น
เนี่ยน้ำโคตรใสเลยอ่ะ ใครจะแช่ออนเซ็นก็เหรอข้างหน้าเนี่ยแช่ออนเซ็นได้ มันก็น้ำก็ไหลจะลงมาจากข้างบนข้างบนน่าจะเป็นแอ่งเป็นคลองอ่ะ ไม่ยอมเดิน มาลงสนามหญ้าเลยปะ มา เอาเดินเองเหรอ
โอ้